แล้วที่ร้านขายอยู่ที่ไหนครับ
อันนี้ปกติเป็นที่ประจำเลยตลาดสายใต้เซ็นเตอร์
ตลาดสายใต้เซ็นเตอร์นะครับ
ใช่ค่ะ
ย้ายมาอยู่บ้าน
เนื้อหนังคากิเอาไข่ไหมคะ
หมดแล้วมะม่วงมันไม่สีม่วง ไม่มีแล้ว มะม่วงมันไปนั่นน่ะ
เลยใช่ไหมครับ
มีหลายไซส์ครับมีหลายไซส์ เลยใบละ80ใบละ80ย่อมย่อมกับใบ70ย่อมย่อมแบบเล็กๆอย่างเงี้ยใบ70 บาทครับ
โอ้โหนี่เล็กแล้วเหรอครับ
นี่เล็กแหละเล็กใหญ่เล็กใหญ่มีเนี่ยเล็กใหญ่มี70 บาทก็มี นี่70 80 บาทครับ
โอ้โหนี่
เบลเลอร์เบลเลอร์บึ้มบึ้ม
นี่ขนาดไซส์เล็กแล้วนะครับ
อันนี้80อันนี้70อันนี้กระเพาะหมูครับใบละ80 บาท เนี่ยบึ้มบึ้มใหญ่ๆกันเลยเล็กใหญ่มีปนกันไป แต่ถ้ามันจะใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับใบละ80 บาทเท่านั้นครับ มีน้ำพร้อมพะโล้น้ำ นี่ครับไปดูเลยครับผม
ใส่กันแบบจ้าจ้า
เดี๋ยวเขาส่ง อะไรนะ ส่ง อะไรนะส่งเข้า มันมาที่เดียว
ครับอันนี้หางหมูนะที่เขาขายหางเท่าไหร่ผมไม่ทราบแต่ที่นี่ขาย5 หาง100ครับ
โอ้โห
บึ้มบึ้มใหญ่ๆหอมหอมครับหอมหอมหอมเครื่องเทศ หางหมูใหญ่ๆบึ้มบึ้มแบบนี้เลยเนี่ยแบบนี้เลยเนี่ย1 2 3 4 5 หางเนี่ย100 เดียว